อ่ะ เปิดตัวนะครับ โอ้ย ไม่อยากจะกล่าวเลยนะแต่ความคุ้นเคยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Home Sweet Home Online จ้านะครับ ก็เอาเป็นว่า ผมก็กลับมาสู่สังเวียน Home Sweet Home อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ หลายคนอาจจะคิดถึงนะฮะ <laughs> แต่บอกไปก่อนว่า เล่นไม่เป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะฮะ อืม หาห้องโคตรไว มา มาดู perk หน่อย คือมันเหมือนมันไม่ได้ล็อกอะ perk อันนี้ใช้สามนะ แต่ว่าเหลืออีกสองลด cooldown ทักษะเรียกใช้ดีไหมวะ หรือว่าระยะใจ จริงๆผมมีแค่สองเองฮะ นี้สองเลือกเป็นอันนี้ก็ได้ฮะ หมวกฮะ ยังไงก็เต็ม เพราะว่ามัน มันไม่ได้เต็มนะครับ อะไรวะเนี่ย อันนี้เลือกใช่ไหม อันนี้ก็เลือกใส่หน่อยฮะ ใส่หน่อยฮะ ขู่ฮะ ใส่ขู่หน่อย ของขลังคืออะไรวะ แท่นพิธีเฮ้ย ท่าแห่งชัยชนะก็มีว่ะท่าชนะมีอะไรบ้าง เอฟเฟกต์โอ้โหผมไม่มีอะไรเลยฮะคำสาปประจำตัว โอ้ไม่มีอะไรเลยฮะ งงฮะคืออะไรก็ไม่รู้ฮะงงฮะ โอเคอันนี้เรียนรู้ทีหลังแล้วกันฮะ <laughs> งงงงโอเค เจอกับ สี่สาวหรือเปล่า สี่สาวสดใบหนึ่งครับผมน่าจะต้องไล่เก็บนิพาซังก่อนนะจ๊ะอันนี้คือแบบตามแบบ ฉบับของ C-Penix ดั้งเดิมเลยนะฮะที่ผมเล่นเกมนี้ผมไล่เก็บตัวสวดก่อนเลยฮะตัวไหนสวดเก่งเจอกันนะ คือมันคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเกมนะครับมันจะมีเอ่อตัวละครที่ มีความสามารถพิเศษต่างๆกันไปนะครับ อ๋ออีกชิบหายกล่องกล่องหายกล่องข้างหน้าไปได้ยังอ่ะอ่า ได้เวลา สนุกกันแล้วเด็กๆพี่ไม่ได้เล่นนานมากเลยน้องทำให้พี่ตื่นเต้นที ทุบรอเลย ประตูแม่งเยอะ ฮือ ประตูแม่งเยอะ ประตูมีช่อง ทุบแม่งผม เริ่มต้นมาก็ไล่ก่อนครับไล่ก่อนนะ ทุบเท่าที่ทุบได้ครับ ตรงนู้นมีกดอ้าวเจอครับเป็นเจนก่อนครับผมปิดประตูไปก่อนฮะ ไปที่ลอดช่องฮะ เออบ้านนี้จำได้ว่าเล่นล่าสุด แบบห่างมากโอ้โหเหมือนมีคนยืนข้างหน้าแต่ไม่มี มีเหมือนมีคนยืนข้างหน้าแต่ไม่มีอ้าวเจอโจทย์เลยครับเจอโจทย์เลยเจอ เจอตัวสำคัญครับ โอ้โหเจอตัวสำคัญครับตีไปแล้วด้วยฮะ ยังไงครับ สองทีติดครับตีไปแล้วด้วยฮะ ปรับเมาส์มาแล้วเล่นได้ครับ โอ้โหปิดกล่องนะ ปิดกล่องอย่างไว ปิดกล่องปิดกรงเนี่ย โอเค หาไม่เจอครับ หาไม่เจอเราค่อยๆหา เราค่อยๆหา น้องมันปิดประตูหมดแบบนี้ สวยครับ คือถ้าเราเล่นงานคนแรกแล้ว คนแรกเขาปิดหมดแบบนี้สวยครับ ไปก่อนนะให้เจ็บก่อนนะ แท่นทำพิธี จูครับจูครับจูยาว เอเนจีหมด หอบครับหอบหอบหอบไปหนึ่งที่ ปิดตรงไหนดิ ปิดตรงไหนดิเจนเจนพยันพยันใช้ไงวะพยันพยัน <laughs> ไปไวครับหนึ่งศพ วุ้เจ็ดลักกี้ครับลักกี้สุดๆลักกี้ฮะมาครับมาครับ อย่าลืมนะพี่ ตรวจฟรีครับตามด้วยครับ landing ฮะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอาตีไม่โดนครับยังไงยังไงจุกหลอกครับจุกหลอก ไม่สนใจครับ โอ้มุดไวครับไวเกินนะยังไม่ถึงตัวเลยครับ ยังไม่ถึงตัวโอ้ยถึกด้วยโอ้โหมีกี่ทีมีกี่ทีมีกี่ที ถามจริงมีกี่ที เฮ้ยเฮ้ยยังไง โอ้โหจะดักตีเหรอจะดักตีพี่เหรออืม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 นี่ฉีดยาให้ฉีดยาที่คอ ไปนิดหนึ่งฮะ โอ้ สวดสองแล้วนะน้อง ขอทำลายหน่อย ของเล่น ขึ้นข้างบนครับสองตัว มีหลอกล่อตัวนึงนะโอ้โห จบเลยครับถ้าเป็นนี้พาสั่งฮะ กด แถบครับผมมา แปะวิญญาณได้แต่ว่าวิ่งไม่พ้นครับ โอ้โหจะตีครับใจคอเขาจะตีครับ ใจคอจะตีว่ะ โอ้โหโดนครับหนึ่งที โอเคผมตัดคนนี้ออกจากเกมเลยแล้วกันนะอีกคนหนึ่งรอชุบอยู่ฮะ ตัดออกจากเกมเลยมา ตัดออกจากเกมเลย จะเอาแอร์ออกจากเกม แกไม่สมควร อยู่แล้วเจนอืมสวยกว่าฉันงั้นเหรอฮะฮะ จำได้ว่าแกสวยกว่าฉันแกทำให้ติมมันหลงรัก เพราะฉะนั้นติมจะได้รักฉันคนเดียวหืม อืมอ่าข้อหาตนดีนะครับสองพิธีเท่านั้นครับมาอีกหนึ่งครับ มาที่นี่ฮะปิดหรือเปล่าอุ้ยประตูปิดไม่ได้ฮะ ต่อเนื่องฮะ โดดมาหันหันอย่างนี้หันกลับเลยหันหันกลับเหมือนกัน ไอ้ฮะ สองพิธี ขอขอมองหน่อยขอมองหน่อยโอเค ขอมองหน่อย ขอมองหน่อยขอมองหน่อยมันมองไม่เห็นเว้ยเออเฟดระบบเฟดไม่มาเออ โอเคครับมาครับมาโอ้โหวิ่งยาวแบบนี้คือไม่ดีนะฮะวิ่งยาวครับหาทางลงโอ้โหสาดมาไม่โดนเลยสาดมาโอ้ โอ้ยโอ้โหตีไม่โดนกัน โดนแถบแล้ววะเมื่อกี้อ๋อเหยียบน้ำมนต์เหรอ ป๊าดน้ำมนต์มีติดที่พื้นด้วยเหรอ สวัสดีจ้า ไปให้วิ่งให้วิ่งให้วิ่งก่อนให้วิ่ง ขอทุบทิ้งก่อน ทุบก่อนขอทุบ ทุบไปทิ้งทุบไปทิ้ง เสร็จแล้วหนึ่งนะครับแต่ว่าเหลือ เหลือเยอะครับเหลือเยอะฮะ โอเคเราเล็งๆไว้ก่อนเราเล็งๆไว้ก่อน โอเค กลิ่นมาครับกลิ่นมาอ้าวเจอเจอโจดเจอโจด เจอโจดครับเจอโจด โจดถือไม้เรียวด้วยเจอโจด ตีอ้าว อุ้ยถูตีฟรีไม่ได้ครับ อุ้ย หวนเหมือนกัน ยังไงยังไง หมดแรงครับน้องหมดแรง น้องหมดแรง <laughs> ตีครับตีไปโดนหมวกกันน็อกฮะ ตีไปก็โดนหมวกกันน็อกครับ รอดได้ทุบไป รอดอีก ทุบไป ต้องใช้ครับ ต้องใช้ครับยังไง เหลือใครวะเนี่ยเหลือเจนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมีหลายเส้นข้างบนก็มีครับข้างล่างก็มี หลายเส้นครับหลายเส้น เฮ้ย ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาเล่นล่างเล่นล่าง เล่นล่างเล่นล่างเล่นล่าง เส้นขวาเส้นขวาเส้นขวา ขวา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 ติดปัดรัดแล้วครับ เส้นนี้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  นู่นนะเจอแล้วฮะ เจอแล้วฮะเจอแล้วฮะ อันนั้นจะให้ชุบครับ จะไล่ตัวนี้ฮะ นั่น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 เจอครับเจอครับเจอครับ เจอครับ จ้าเอเบบี จะใช้ยาครับจะใช้ยาจะใช้ยาครับไม่ให้ครับ อือหือไปอีกหนึ่งอะเหลืออีกคนนึงครับต้องเอาเจนก่อนครับต้องเอาเจนก่อน โอ้โหดันเจอนิพาครับนิพา ขอทีหนึ่ง พาไปหาเจนเดี๋ยวนี้ พาไปหาเจน เจนอยู่ไหน เจน อืมมึงมึงมึง เจนอยู่ไหนหาเจนก่อน หาเจนก่อนเดี๋ยวเกมมันมันออกได้เกมมันออกได้ หาเจนก่อน อีเจน มึงไงกูเจอมึงแล้ว อีสวย อีสวยไม่เลือก เกมมุดเหรอมึงมุดเหรอ มุดเหรอ รีบปุดไปไหน เออหันมาตีกู เออมาอีสวยไม่เลือก <laughs> ไปทำศัลยกรรมมาใหม่นะมึงอ่ะนี่เดี๋ยวกูกรีดให้ก่อน เอ้ยเอ้ยสาดไปไหน มีพื้นปะวะเฮ้ยไม่มีไม่มีมามานี่มานี่มึงมานี่อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน สาดกูเหรอ อุ้ย สาดกูแต่กูมองเห็น โดน ชึก กูให้โอกาสมึงวิ่ง วิ่งอีกที ตายแน่มึง ขยันไม่เก็บหมดครับแรงหมด แรงหมด นี่นะกรีดหน้าให้จะได้ไปทำศัลยกรรม เฮ้อ เขาเรียกว่าวาร์ปส่วน สายโยนาระจ้ะ อือหือ เอามาสวดสองแล้วน้อง ต่อกันอีกสักแมตช์ครับอีกสักแมตช์อีกสักแมตช์ ย้ำย้ำความ ปาชัยชนะฮะ เดี๋ยวนะกูยกเลิกก่อนแป๊บนึงนะ perk กูมีหรือเปล่า โอเคถ้ากูมี perk กูกดเลย เออเฮ้ย น้องน้องทีหอมเจอแน่ เดี๋ยวพี่จะดมแบบใกล้ชิดเลย แล้วพี่จะทำศัลยกรรมให้ใหม่นะ ผมไม่รู้ว่าตัวละครใหม่ชื่ออะไรนะ ตัวละครเซอร์นะทุกคน มามาโอ้โห ด่านที่คุ้นเคย ด่านนี้ ด่านนี้คุ้นเคยสุดๆครับ ปากกงกลาง ผมต้อง เดี๋ยวนะหันหันหันนะโอเค ไล่ก่อนนะไล่พื้นที่ก่อนนะ โอ้มาเล่นพื้นที่นี้ครับ น่าจะต้องเล่นโซนฝั่งนี้ไป ไปซ้ายนิดหนึ่งนะ โอเคน้องอยู่ขวาละตัวหนึ่งนะ ตู้นี้ก็ไม่ให้เล่นครับ แล้วก็โซนนี้ครับ โอเคโซนนี้เราน่าจะได้ทั้งหมดประตูนะ น่าจะเปิดไม่ทันนะ น่าจะโอเคทันตรงนี้นะครับ ไปทางนู้นเลยถ้าทันตรงนี้เราไปทางนู้นครับ น่าอยู่แถวนี้โอเคครับพี่ยามอะ ใช่หรือเปล่าวะยามโอ้ใช่ครับ แล้วก็เด็กใหม่สองตัว warp เล่นก่อนนะ โอเคพี่ยามแม่งวนอยู่ในนี้กู warp มาไม่ได้ประโยชน์เลย พยายามไม่เอาพี่ยาม โอเคด้านล่างครับ คือแบบกูเป็นผีอะแต่กูเดินในน้ำไม่ได้ กูระเบื่อเบื่อจริงเลยเกมอะ เฮ้ยโหสามเลยอะ เอาตัวไหนก่อนดีวะ ไม่โดนครับ อือโดนติม หลบมา ขวางหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โหดักขวางตรงนี้ก็ไม่โดน ตรงนี้ไม่มีประตูแล้ว อุ้ยโอ้โหหลบได้ หลบได้เหรอหลบได้เหรอมึงหลบยังไงวะมึงสอนกูหลบบ้างดิมันหลบยังไง โอ้ตัน แม่เจ้า ได้รู้แล้วมึงเอา perk perk stun มา เอาไม่เข้าด้วยเว้ย หืม หืมรอ ทุบหมดอะ ทุบหมดอะ โอเค ตีเลยให้ตี เอาก่อนหนึ่งตัวปิดพยันครับ โอเคสวดแตกครับตรงนู้น เอ่อตีมอยู่ด้านบนครับ คือคือเห็นแล้วเพราะว่ากดมา ตอรี่ ขอตัวสวดนะขอตัวสวดนะ สวดเหรอ สวดเหรอฮึฮึ ฮึ ใครสวด สวดทำไม โอ้โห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  อือหืออือหือแทงแทงแทงเข้าไป ล่วง ล่วงล่วงจังหวะนี้ล่วงครับ ล่วงก่อนได้เปรียบ จังหวะนี้แทงไปสวนเหมือนกัน แทงได้แทงเสียแทงได้แทงเสีย วับไปแล้วด้วยแม่ง ตุ่มครับ โผล่นี่ฮะโผล่ใกล้ครับ รีบลงเหมือนกันนะ โอ้โหปลายครับปลายคัตเตอร์ฮะ มึงอะเจ็บไปล่ะ เอเนจีหมด ได้ที่เดียวครับ กูหาเลยเพราะว่ากูได้ยินกูได้กลิ่นเลือดกูได้กลิ่นเลือดแรงมาก ได้กลิ่นเลือดแรงมาก โอ้โหกดไม่ได้เหรอโอ้โหหมดแล้วหมดหลอดครับโดนทุบหมดหลอด โดนทุบหมดหลอด โอ้ลากไปทางเพื่อนอยู่นะ ไม่ดีนะฮะ นี่ครับบอกแล้วครับว่าลากมาทางเพื่อนอยู่ครับติมฮะ ไม่ดีนะฮะ เพราะรู้เลยว่าเก็บไปแล้วครับ มาดีพี่ยามพี่ยามไปทางนู้นฮะ เดี๋ยวผมวัดตามดีกว่า โอ้โหโดนครับพี่ยาม ยามบอกเฮ้ยทีหนึ่งกูก็เจ็บทีหนึ่งกูก็เลือดลด อ่าโอเคครับลากครับลากวิญญาณ ถ่วงเวลาได้ครับ อุ้ยโอ้โห โอ้โหจุกจุกว่ะจุกว่ะ สายจุกว่ะ สายจุกว่ะ โอเคกูเป็นผีกูเดินกูเดินนิดนึงได้นิดนึงได้นิดหน่อยนิดหน่อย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 ได้ ไม่มีคนมาเล่นครับแถวนี้ครับเพราะว่า ดันไปลากมาก่อนฮะ โอ้โห เหมือนจะพยายามแบบว่าอะไรนะ spin move ครับแล้วสิก ไปต่อเลยครับ โอ้เจอโจทย์ด้วยครับ เจอโจทย์ ผมไม่โดนว่ะ โอ้ไม่โดนอีก ไม่โดนอีกทีเหรอ ฮะ อืมกูออกทางนี้ได้ กูไม่โง่นะ กูไม่โง่นะติม ติมกูไม่โง่เลย กูเดินได้ ตรงนี้กูก็เดินได้ ตรงนี้กูก็เดินเป็น ตรงนี้กูก็เดินมาอีก มาให้กูตีก่อนมึงอะเฮ้ย ซ้ำแล้วครับซ้ำแล้วครับจังหวะนี้ซ้ำแล้วครับซ้ำแล้วครับ ยังไง โอ้โหไม่ปาครับยังใจแข็งไม่ปาครับ ยังใจแข็งไม่ปา หมุนครับหมุนนะหลบครับ แม่โอ้จังหวะนี้ปาก่อนนะเสร็จครับแบบนี้ ลงตุ่มไปเลยฮะ จะไปโผล่ตรงนู้นครับแต่ว่าด้านซ้าย ก็คือตีเจ็บก็โอเคเลยครับ อยู่ที่อยู่ที่ อยู่ที่ติมละ เดี๋ยวผมบัตรรัดเล่นนะ นี่ผมไม่รู้ว่า skill อะไรนะ สวัสดีครับ เจ็บสามครับ ไปครับไปครับ อุ้ยเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ ตีทีนึงฮะแล้วก็ไปครับ ข้างบนน่าจะเป็นติมฮะด้านขวาไม่น่ามีใครเพราะว่าโซนนี้โดน คุมไปแล้วครับ น่าจะแบ่งแบ่งยาไม่ก็หายา แต่ตอนนี้ โอเคผม น่าจะได้แล้ว น่าจะได้แล้วตัวนี้ครับ ข้างล่างครับ ถ้าเขา speed ออกก่อนก็โอเคครับ โอเคผมไม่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 เร่งละไม่เร่งละเพราะว่า โอเคครับไม่สามารถ destroy ได้เพราะว่าไม่ ไม่ไม่มีสวด อือขอที ยังไงมีรอตีโอ้ยอ่ะ เจ็บหมดนะเจ็บหมดนะผมบอกก่อนเจ็บหมดนะ คือถ่วงได้ครับแต่ว่าเจ็บหมดนะครับ โอเคครับเล่นประตูบานเดียวครับ วิโหถ้ากูไม่ติดตันเมื่อกี้คือโดนเต็มตีนเลยครับ ต้องโยกนิดนึงฮะ ยามแรงหมดครับ อุ้ยไม่โดน อีกตัวครับ อุ้ย จริงปะเนี่ย แต่จังหวะทุบนะ จริงปะเนี่ย จังหวะทุบนะครับ โอ้โหแจ็คพอตเจอติมด้วยฮะเจอคนเจ็บด้วยครับ โอ้โหง่ายเลยครับ คือมันแจ็คพอตครับทุกคน เนี่ยครับทีนี้ต้องดูครับ น่าจะ ตัวนี้หรือเปล่า น่าจะตัวนี้หรือเปล่าผมขอดูก่อนเพราะว่า จะมีตัวหนึ่งตายไปแล้วนะครับ ต้องเล่นตัวที่ ยังไม่ตายครับ โอ้ คือไม่ได้อะไรครับเพราะว่าผมติดบัตรลัด โอเคครับสองส่วนครับ สองส่วนไม่ได้ช่วยอะไรครับโอเคครับตีตัวถูกครับตีตัวใกล้ตายครับ โอ้จะต่อยครับ โอเคผมปล่อยเลย ไม่เอาไม่ยุ่งอะปล่อยเลยครับ ตัวนี้ไงก็ฆ่าผมไม่ได้ โอเคเจอแล้ว คือถ้าผมเก็บตัวนี้ได้ก็คือผมเก็บหมดนะ คือเขาจะเอาแค่สองส่วนแล้วเขาจะไล่ต่อยผมก็ จะไล่ต่อยไล่ตีผมก็โอเคผมจำไว้ว่าเสื้อดำนะ คือยิ่งวิ่งห่างยิ่งไม่ได้ตีนะครับผมบอกก่อน อีไต กูชอบจัง อีคืออีไต อีไตอีไตโยอีไต ไตโย อีไตโย อีไตโย ตายโยนาระแน่มึง ตายโยนาระแน่มึง มีวาร์ปด้วย จะมุดหรือเปล่า ไม่มุดนะเลือกไม่มุดครับเลือกวิ่งต่อฮะ สะพานมรณะ จังหวะนี้ มึงชอบกลับลำกันใช่ไหม ไปอีไตในนรกลูก โอ้โหปักครับ ปักมาแต่ว่าแต่ว่า อือหือคือว่าผมตีไปเหลือแค่ฮิตสุดท้ายนะครับเพราะว่า ไปครับ ยังไง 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 โอ้ยเลือกลงตุ่มไปแล้วครับ โดนหลอกครับโดนหลอกครับผีไม่ตีครับ ผีหลอก จังหวะผีหลอกครับผีหลอก ผีหลอกจะหลอกผีมา หลอกจะหลอกผี โอเค เข้าตู้ครับ โดดครับโดด เออ ยังคง top form อะ ก็สองเกมอ่ะน้อนๆก็สองเกมอ่ะน้อนๆนี่อีไตโยนี่อีไตโย นี่ เดทแบบบังหน้าเลย <laughs> ไปดูคะแนนกันนิดนึง ขอดูคะแนนนิดนึงขอดูคะแนนนิดนึง